สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะมารีวิวกระเป๋าใส่ iPad กันนะทุกคน ก็อันนี้เรา pre-order มานะ จากใน ไอ จี ก็เป็นแบรนด์ของเป็นแบรนด์ Wiggle Wiggle เป็นแบรนด์ของเกาหลี คือสีมันน่ารักมากเลยทุกคนนี่ มันจะเป็นสี คือมันมีทั้งหมดสาม สามแบบนะ สามแบบแล้วก็สามสี ข้างในนะ ข้างในก็จะเป็นสีม่วงอ่ะด้านหลังก็จะเป็นสีแดงแบบนี้ ด้านในนะก็จะเป็นอย่างนี้ เป็นสีม่วงแล้วก็มีแบรนด์ติดอยู่นะ ก็จะมีสองช่องนะทุกคนดู แล้วตรงนี้ก็จะเป็นที่ใส่ปากกา iPad ได้ ปิ๊บ อย่างนี้ แล้วตรงนี้ก็มีอีกช่องนึง แล้วก็ตรงนี้อีก เป็นแบบแป๊กๆ แล้วก็ตรงซิปก็จะมีชื่อแบรนด์เขียนอยู่นะ แล้วซิปก็คือแบบรูดง่ายมาก วันนี้แล้วเราก็จะแบบพกไปไหนมาไหนได้ แล้วอย่างที่เราชอบใส่นะ เราก็จะชอบใส่เป็น iPad สมุดนะ แล้วก็พวก bullet journal อะไรแบบเนี้ย พวกปากกานะ สมมติเราจะเอาออกไปข้างนอกมันใส่ได้เยอะมากๆ อันนี้เป็นขนาด สิบเอ็ด นิ้วนะทุกคน คือที่สำคัญนะ มันเป็นผ้าแบบ มันเป็นผ้าแบบฟังเสียง มันสามารถกันน้ำได้นะทุกคน เออ ดีมากตอนนี้ แล้วสีที่เราเลือกก็จะเป็นอย่างนี้ เป็นกระเป๋า iPad กระเป๋าแล็ปท็อป กระเป๋าดินสออะไรแบบเนี้ย เออ น่ารักมาก แล้วก็กันน้ำด้วย แล้วสมมติเราแบบอยากห้อยอะไรก็ ห้อยตรงนี้ได้นะ เป็นแบบพวงกุญแจอะไรแบบนี้นะคะ